ต้นงิ้วในนรก ไม่มีใครบังคับให้คุณปีน แต่คุณปีนขึ้นไปเอง ด้วยภาพลวงตาของตัณหา นรกไม่ใช่คุกที่ใครสร้างไว้ขังคุณ แต่มันคือห้องกระจกที่สะท้อนจิตใจของคุณออกมาเป็นรูปร่าง ใจที่คับแคบตระหนี่จะสะท้อนออกมาเป็นเปรตปากเท่ารูเข็ม ใจที่ชอบสาดคำร้ายใส่คนอื่น จะสะท้อนออกมาเป็นเปรตที่กินสิ่งปฏิกูล เวลาในนั้นยาวนานจนน่าสิ้นหวัง หนึ่งวันในนรกนานกว่า เก้า ล้านปีในโลกมนุษย์ ฟังแล้วอย่าเพิ่งถอดใจครับ เพราะระบบนี้มีช่องโหว่ที่พระพุทธเจ้าค้นพบ เราย้อนไปลบบาปเก่าที่เหมือนก้อนเกลือทิ้งไม่ได้ แต่เราสามารถแฮกระบบด้วยการเติมน้ำสะอาดลงไปเจือจางได้ แม้แต่โจรร้ายอย่างองคุลีมานยังรอดจากนรกได้ด้วยวิธีนี้ อยากรู้วิธีเปลี่ยนน้ำเค็มให้จืด อยากรู้วิธีปิดประตูนรกแบบถาวร และเทคนิคการโอนบุญข้ามภพให้ญาติที่ล่วงลับ วิธีแฮ็กกรรมฉบับเต็ม รอคุณอยู่ที่ช่อง hackธรรมครับ